ส่วนรายนี้ก็ปลูกผักเหมือนกันนะครับปลูกเอาไว้ในพื้นที่บ้านตัวเองแบบปลอดสารแล้วก็หาทางต่อยอดนะครับเอาพืชผักที่ปลูกเนี่ยมาทำเป็นสลัดเป็นผลไม้แล้วก็อาหารอื่นๆอีกหลายเมนูและเห็นว่าทำเลในบ้านนะครับจัดระเบียบระบบสิ่งแวดล้อมค่อนข้างร่มรื่นดีก็เปิดเป็นคาเฟ่ต่อไว้ให้คนมาท่องเที่ยวกันแล้วก็หวังจะให้เพื่อนบ้านใช้จุดนี้ครับเป็นจุดวางขายสินค้าปลอดสารในชุมชนด้วยครับเน้นปลูกผักสลัดแล้วก็ผักที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ประมาณ2ไร่ครับในชุมชนทุ่งคลองสอตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับของนางประดับนวลบุญปลูกพืชผักแบบปลอดสารพิษนะครับภายใต้ชื่อระวิฟาร์มจนมีลูกค้าประจำแล้วก็นำผักสลัดมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าครับทั้งเป็นสลัดผักน้ำปั่นผักแล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับที่ปลูกเอาไว้ในสวนข้างเคียงก็พร้อมจะเอามาขายถ้าถึงฤดูกาลนะครับ และกำลังสร้างอาคารเตรียมเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับให้คนได้มาเที่ยวกันต่อมาเรียนรู้การปลูกผักแบบปลอดสารพิษกันมาก็ทำกันยังไงครับและก็ตั้งใจว่าจะเปิดพื้นที่ให้ชุมชนนำผลผลิตปลอดสารด้วยกันนะครับมาวางขายจะได้กำหนดราคาได้เองครับมีที่ขายที่แน่นอนสร้างรายได้ไปด้วยกันแล้วก็สร้างกำลังใจให้คนในพื้นที่ไปด้วยครับพร้อมกับคำแนะนำวิธีปลูกผักปลอดสารที่สามารถทำได้ทุกพื้นที่ครับ
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าถ้าว่ากินเลยเราจะปลดไปให้แต่ถ้าเป็น ยกแคร่แบบนี้มันจะดูแลง่ายดูแลง่ายแล้วก็ใช้พื้นที่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าแต่ว่าปรุงดินการทำมีการตำปุ๋ยหมักเองแล้วก็ปรุงดินแล้วก็เอาขึ้นแปลง
ผักสลัดของฟาร์มนะครับขายราคากิโลกรัมละ150 บาทเช่นเดียวกับผักปลอดสารอื่นๆนะครับได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดจากการดูแลเอาใจใส่ไม่ใช้สารเคมีอันตรายครับนอกจากนี้ยังปลูกกะหล่ำปลีในตะกร้าด้วยส่งขายให้กับลูกค้าทั้งตะกร้าไปเลยก็ราคาตะกร้าละ120 บาทนะครับซึ่งทั้งหมดก็ส่วนใหญ่มีลูกค้าสั่งจองไว้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วนะครับ นอกจากจะไม่ต้องกังวลกับสารเคมีตกค้างนะครับปลูกพืชผักก็ได้ผลผลิตเอาไว้กินเองแล้วก็เอาไว้ขายแบบนี้แล้วยังคิดเผื่อแผ่เปิดพื้นที่เอาไว้ให้เพื่อนบ้านได้เอาของดีปลอดสารมาขายไปพร้อมกันด้วยครับ